สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ ช่องของความรู้คู่ความเชื่อแล้วก็ความชอบนะคะ มีความรู้ด้านจิตวิทยา มีความเชื่อเรื่องดวง แล้วก็มีความชอบพากินพาวิ่งพาเที่ยวนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกจะเทมาในเรื่องของความเชื่ออย่างเดียวนะคะ ทำไม่ทัน ขออภัยนะคะ อาจารย์นึกว่าอาจารย์ทำดวงทั่วไปไปแล้วนะคะ งานเงินความรัก ปรากฏว่าอาจารย์ลืมทำ อาจารย์ไปทำดวงความรักความรักก่อนแล้วอาจารย์ลืมนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ครบนะคะ ทั้ง สิบสอง ราศีจะพยายาม <laughs> ไม่รู้จะครบไหมนะคะ ตอนนี้ถึงคิวของชาวลัคนาราศีตุลแล้วนะคะ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ อันนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ถ้าใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีตุลสามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยเลยนะคะ สำหรับการแบ่งวันที่อาจารย์จะมีแบ่งไว้ให้นะคะ ใครจะไปส่องราศีอื่นสามารถดูได้นะคะ แบ่งวันที่เท่าไหร่ยังไง แล้วก็มีไลน์ติดต่ออาจารย์ถ้าเกิดจะดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ใครที่สอบถามกันมานะคะ ก็ไปดูรายละเอียดตรงนั้นได้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะมาดูพลังงานโดยรวมนะคะ อันนี้เป็นดวงงานเงินความรักของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้อาจารย์ขอเป็นเต็มเดือนไปเลยนะคะ ทำทีละครึ่งเดือนไม่ทัน นะ ผิดพลาดทางเทคนิคไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่เดือนหน้า <laughs> ค่ะ ตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางคนตรงมาก บางคนตรงน้อยนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานความรักก่อนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ความรัก เอ่อ งานเงินความรักนะคะ ดูความรักซะจนแบบว่า ความรักเข้ามาอยู่เต็ม <laughs> เต็มหัวแล้วนะคะ อ้าว มีเดวิลเข้ามานะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอพลังงานสามใบซิ มีสเตรนนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็มีราชาไม้เท้าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินการงานความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นมาเป็นฤาษีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สิบถ้วยค่ะ ฤาษีแต่มีคู่นะคะ ฤาษีแต่มีคู่นะ สิบถ้วยเลยนะคะ ตรงนี้ มีแต่ Tower ขึ้นมานะคะ มีเจ็ดถ้วยค่ะ มีเอ่อ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญ ต่อนะคะ มีเอ่อเด็กถือถ้วยค่ะ หล่นมาแล้วนะคะ เอาเขาซะเลยละกัน สี่ดาบค่ะ และหนึ่งดาบนะคะ มาดูต่อกันอีกหนึ่งแถวนะคะ มีสามเหรียญค่ะ แปดไม้เท้า มี The Fool แล้วก็มีเป็น เอ่อ อัศวินดาบเข้ามาค่ะ โอเค ปิดท้ายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าเราตกลงจะเป็นเรื่องราวยังไงนะคะ มาดูเรื่องราวตรงนี้ก่อนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์รู้สึกว่าคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะ ค่อนข้างที่จะต้องทุ่มเทให้กับเรื่องของการเรียนหรือการทำงานนะคะ คุณต้องค้นคว้ากับเรื่องราวอะไรหรืองานบางอย่างที่คุณได้รับมาเนี่ย มันอาจจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะเฉพาะด้านในการที่คุณต้องศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะเจองานยากงานที่เหนื่อยนะ หรืองานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้อะ The Tower มันขึ้นมานะคะ คนอื่นทำไม่ได้ เขาโยนมาให้คุณ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่ง มีความเชี่ยวชาญตรงนี้นะคะ คุณก็เลยจะหนักจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ตรงเนี้ยคุณจะมีโอกาสได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา แล้วก็พิสูจน์ฝีมือให้คนอื่นๆเนี่ยได้เห็นฝีมือของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ในเรื่องการเรียนหรือการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ นะเหนื่อยหน่อยนะคะ ได้รับงานยากๆ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับการยอมรับนะคะ แปดเหรียญนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วมันจะมีเงินอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเงินพิเศษเข้ามาด้วยนะคะ ในการที่คุณต้องแบบจัดการกับงานยากๆตรงนี้นะ อืม ในเรื่องการงานนะอาจารย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างมีความชัดเจนขึ้นมาหลังจากที่มันเป็นสี่ดาบคุณเหนื่อยกับมันคุณอาจจะไม่ได้รับการเหลียวแลหรือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรนะคะแต่ในปีนี้เนี่ยพอคุณได้พิสูจน์ฝีมือนะคะจะมีคนเห็นความสามารถของคุณนะคะหนึ่งดาบนะความตั้งใจจริงของคุณที่คุณมุ่งมั่นทำงานให้ประสบความสำเร็จช่วยองค์กรช่วยหน่วยงานนะคะแก้ไขปัญหานะแล้วสามเหรียญกับแปดไม้เท้าเป็นการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของคุณนะคะแปดเท้าการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรต่างๆที่คุณจะได้รับนะคะอาจจะมีข่าวดีเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้แล้วนะแล้วย้ายไปแล้วดีไหม ถ้าถามว่าเรื่องงานเนี่ยคุณปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรืออะไรตรงนี้คุณจะมีอิสระในการทำงานมากขึ้นนะคะ The Fool เกิดขึ้นนะมี power มากขึ้นอัศวินดาบมีความเป็นผู้นำหรือได้เลื่อนตำแหน่งที่มีความเป็นผู้นำเป็นระดับหัวหน้าที่สูงขึ้นไปมากยิ่งขึ้นนะสำหรับในช่วงมีนาคมนี้นะคะข่าวดีอาจจะมาเดือนมีนาหรือว่าอาจจะมีการปรับตำแหน่งหรืออะไรในช่วงของเมษายนนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นก่อนนะคะอะไรที่คุณใฝ่ฝันนะเดวิลมันขึ้นมานะใฝ่ฝันอยากจะได้ลุ่มหลงกับมันอยากจะได้นะคะมันมีโอกาสที่คุณจะทำมันให้เป็นจริงแล้วนะคะเดวิลและสเตนนะคะอาจจะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะหัวหน้าของคุณราชาไม้เท้าคนนี้จะช่วยส่งเสริมคุณหรือว่าเป็นตัวคุณเองที่กำลังพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ฝีมือแล้วก็อยากที่จะก้าวขึ้นไปในระดับที่มันมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นนะแถมเงินก็ดีขึ้นด้วยนะคะสามเหรียญตรงนี้นะคะเงินเข้ามาแปดเหรียญสามเหรียญนะคะแล้วก็เจ็ดถ้วยได้ทำตามความฝันของคุณนะหรือว่าคุณมีโอกาสได้ไปอยู่ในองค์กรที่ที่บรรยากาศในการทำงานเหมือนเป็นครอบครัวนะคะสิบถ้วยหลังจากที่คุณมีเรื่องขัดแย้งอะไรกันบางอย่างในเรื่องของการทำงานนะพอปรับเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนแผนกหรือเปลี่ยนอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะยังเป็นที่ทำงานเหมือนเดิมหรือว่ามีการโยกย้ายนะในเรื่องของ เอ่อ ตำแหน่งการทำงานหรือมาอยู่ในอีกสาขาหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะเรื่องงานเรื่องเงินโอเคนะการเรียนก็เจอปัญหาหนักหน่อยแต่ก็คุณก็จะแก้ได้ได้พิสูจน์ฝีมือเช่นกันนะคะการเรียนก็ดูโอเคมีการพัฒนานะใครที่รออะไรนะรออนุมัติโปรเจกต์รออะไรสี่ดาบ <laughs> นอนรอกันแน่นิ่งเลยนะคะคุณจะได้รับอนุมัติแล้วนะหนึ่งดาบตรงนี้นะคะมีโอกาสที่ได้ไปต่อกับโครงการโปรเจกต์วิจัยโปรเจกต์จบอะไรของคุณนะ มีอิสระในการที่ได้ได้ เอ่ ได้ใช้ศักยภาพส่วนตัวของคุณน่ะนะคะในการสร้างสรรค์สิ่งที่คุณจะทำตรงนี้ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะ อืมเป็นเดือนที่คุณกลับมามุ่งมั่นกับความสำเร็จอีกแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจริงจังกับชีวิตมากขึ้นนะเนี่ยเพราะมันจบด้วยความเป็นอัศวินดาบคุณสู้คุณลุยนะคะเพื่อความสำเร็จในชีวิตของคุณ ส่วนในเรื่องของการงานการเงินไปแล้วการเงินดีมากความรักนะคะเดี๋ยวมาดูความรักนิดนึง ความรักเนี่ยมันมีเดวิลเข้ามาด้วยนะคะต้องระวังอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหารักซ้อนนะเพราะว่า ชาวราศีตุลเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่า ในหลายๆคนเลยนะคะคุณมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะเห็นไหมคะสิบถ้วยคุณมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วแต่มันมาพร้อมกับ Tower นะคะแล้ว Devil มันอยู่ตรงนี้เลยหัวแถวของคุณถ้าคุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะกับการเป็นมือที่สามหรือเป็นหลอกใครเข้ามาเอาเขามาเป็นมือที่สามในชีวิตความรักของคุณเนี่ย มันจะทำให้ เกิดปัญหาในชีวิตของคุณอย่าง มากมายนะเสื่อมเสียชื่อเสียงหรืออะไรเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าเสี่ยงดีกว่าเพราะเรื่องอนาคตหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันกำลังไปได้ดีอยู่แล้วนะตรงนี้ก็ ซื่อสัตย์กับคนรักของเรากับ คู่รักของเรานะคะตรงนี้ก็จะทำให้มันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรที่มันร้ายแรงตรงนี้ขึ้นนะอาจารย์รู้สึกอย่างนั้นเลยสำหรับคนโสดเป็นยังไงคนโสดเป็นเด็กถือถ้วย รอความรักเด็กถือถ้วยแล้วก็สี่ดาบ รอความรักอยู่นะคะคุณฝันถึงคนที่คุณแบบ อยากจะมีอยากจะเป็นน่ะนะคะเป็นคนรักในฝันของคุณแต่ว่าถามว่าใน ในโอกาสในชีวิตจริงคุณจะได้เจอเขาไหมนะคุณยังรอเขาอยู่เลยอ่ะเห็นไหมคะคุณยังเป็น The Fool แล้วคุณยังรอเขาอยู่เลยอ่ะคุณยังใช้ชีวิตอิสระแล้วก็ลันลาอยู่เลยนะคะแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้นะคะดวงคนโสดนะความรักคนโสดเดี๋ยวจะแยกเป็นคลิปความรักให้อีกทีหนึ่งนะคะยังทำให้เหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ได้ทำให้ครึ่งทุกครึ่งเดือนนะเป็นเดือนละครั้งแล้วนะคะ ไม่ทำไม่ทันนะคะขออภัยจังเลย ส่วนคนที่มีคู่นะนอกจากที่จะต้องระวังในเรื่องของรักซ้อนแล้วนะคะให้ระวังคำพูดนะคะคำพูดอะไรที่มันอาจจะบาดใจทำให้เกิดปัญหาระหองระแหงถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวเพราะนั้นพูดจากันด้วยความรักความเข้าใจนะคะนึกถึงวันที่เรารักกันน่ะนะคะเรารักกันเราก็ไม่ต้องเราก็อย่าไปทำร้ายกันด้วยคำพูดใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคู่ไหนเนี่ยเขายังคง สถานภาพยังคงสถานะในการที่ใช้คำพูดแบบเดิมนะคะนะอย่างพ่อแม่อาจารย์เขาตัวเองเขาตัวเองจนแบบว่าลูกโตสองคนก็ยังเขาตัวเองอยู่นะคะก็ยังมุ้งมิ้งกันน่ารักเนี่ยเห็นไหมคะความรักมันยืนยาวเพราะนั้นตรงนี้ระวังเรื่องการใช้คำพูดนะคะใช้คำพูดให้หวานหูให้เห็นว่าเขาคือเขาเป็นคนรักของเราอะตลอดมาและตลอดไปแล้วความรักของคุณเนี่ยมันจะยืนยาวไปได้ด้วยความเข้าใจนะคะด้วยความให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยความแบบใส่ใจความรู้สึกของกันและกันนะ อ่ะ ตรงนี้โดยทั่วไปอาจารย์รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะ มันเป็นสามเหรียญ มันเป็นแปดเหรียญนะคะ มันเป็นแปดไม้เท้า ตรงเนี้ยมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาหนักนะ ถ้าไม่มีเรื่องมือที่สามนะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณยังแฮปปี้กับความรักกันดี แล้วก็ช่วยกันสร้างฐานะ ช่วยกันสร้างครอบครัวของคุณให้มันมีความมั่นคงอะนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเลยนะ ในช่วงนี้การเงินก็ ก็เข้ามาดีด้วยนะคะ อืม บางคนอาจจะเก็บตังค์ซื้อ ซื้อบ้านใหม่รถใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ มันมีแนวโน้มอยู่นะ อืม แปดไม้เท้าเนี่ยนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับ เอ่อ ครอบครัวของคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ อืม ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อาจารย์รู้สึกว่า เป็นช่วงเวลาที่ความรักยังนิ่งๆนะ ยังนอนแน่นิ่งสี่ดาบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณฝันว่ามันจะแบบ ได้มาลงเอยเป็นแบบ คู่ที่มีความสุขสมหวังนะ อาจารย์รู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะยังต้องรออยู่นะคะ ยังนิ่งๆอยู่ แต่ถามว่าคุณกับเขายังไปด้วยกันได้ไหมนะคะ ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นความหวังซึ่งกันและกัน ซึ่งกันและกันนะคะ แต่อุปสรรคปัญหามันก็ยังมีมากอยู่นะ ที่ต้องค่อยๆแก้ไข ค่อยๆแบบว่า ต่อสู้กันไปเพื่อให้มันได้สมหวังในที่สุดนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ในเดือนนี้คุณกับคนรักก็ยังแบบนิ่งๆ พยายามที่จะไม่พูดจาอะไรให้มันมีเรื่องทะเลาะกันนะ หรือถ้ามันมีเรื่องทะเลาะกันมาแล้วตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะพยายามแบบ ไม่พูดถึงปมที่มันจะเกิดปัญหาตรงนี้ให้ ให้มันกลับมาทะเลาะกันอีก คุณจะแบบรักษาระยะห่างแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ รู้อะว่าจะต้องทำยังไงไม่ให้เกิดปัญหานะ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเสียเขาไปเนี่ยมันก็ยัง มันก็ยังเป็นเรื่องที่แบบคุณยังไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังรักกันอยู่นะ ยังแบบค่อนข้างหลงไหล ยังแบบค่อนข้างต้องการกันและกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ค่อนข้างที่จะพยายามถนอมน้ำใจนะ กับกันและกันเอาไว้นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามาก็ตาม อ่ะ แต่เดี๋ยวยังไงดวงความรักตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ต่างหากอีกทีนึงนะคะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดู ไพ่ Oracle ดีกว่านะคะ มาดูซิน้องผีเสื้อนะคะ น้องผีเสื้อจะบอกว่าอะไรน้องผีเสื้อ Self Care นะคะ ดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ ทั้งฝุ่นอะไรนะ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งปัญหาโควิดก็ยังไม่จบใช่ไหมคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอ่อ moving moving ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันอาจจะถึงช่วงเวลาที่คุณชีวิตคุณนิ่งๆอ่ะ คุณจะได้มีความก้าวหน้าอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้ไปต่อโดยเฉพาะเรื่องงานนะ มีแนวโน้มที่คุณจะมีความก้าวหน้าขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ขอดูอีกหนึ่งใบนะ Take the next step now เห็นไหม ไพ่ขึ้นมาตรงด้วยนะคะ คุณจะได้ไปต่อนะคะ ไปในอีกขั้นหนึ่งก้าว ก้าวหน้าขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะคะ อารมณ์แบบนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่ดอกไม้ให้นะคะ ดอกไม้นำโชคของชาวลัคนาราศีตุล แต่ต้องใส่แว่นก่อนตัวมันเล็กมากเลยนะคะ ใส่แว่นแล้วรู้สึกว่าเหมือนแว่นมันขยายอะนะคะ แว่นมันขยายขึ้นมาตัวมันใหญ่ใหญ่นะ เมื่อกี้ดูแทบไม่เห็น อ่ะ ขอดูสิคะว่า ดอกไม้นำโชคของคุณคือดอกอะไร อันนี้โมเน่นะคะ ใช่ไหมเอ่ย ต้องเรียกแบบนี้หรือเปล่า ไม่คุ้นชื่อดอกไม้ แต่ว่าเขาบอกว่า anticipation นะคะ I feel I feel like an arrow นะคะ pull pull back and ready to be run into something big เอ่อ เหมือนกับตรงเนี้ย วิเข้ากับเหตุการณ์ของคุณเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล เหมือนกับว่าคุณกำลังมีเป้าหมายชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ แล้วคุณกำลังพุ่งไปสู่เป้าหมายชีวิตตรงนั้น โดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานตรงนี้นะคะ เป็นความสำเร็จที่คุณกำลังโก่งคันธนูแล้วก็ยิงให้เข้าเป้านะคะ ให้ไปสู่จุดหมายปลายทางของความสำเร็จที่คุณวางเอาไว้นะคะ ดอกอนิโมเน่ใช่ไหม <laughs> ต้องอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะคะ นะ ดอกไม้ให้นำโชคของคุณนะคะ เพราะนั้นตามความฝันของคุณไป ตามเป้าหมายชีวิตของคุณไปนะคะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้อีกหนึ่งชุดนะคะ เอาเป็นชุด ชุดนี้แล้วกันนะคะ Nature Whisper นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Heighten your vitality นะคะ เพิ่มพลัง เพิ่มความสามารถในตัวของคุณ ไม่ต้องกลัวว่า เฮ้ย งานยากจะทำให้เราเหนื่อย แต่งานยากจะเป็นสะพานนะคะ ที่ทำให้คนอื่นเห็นศักยภาพ เห็นฝีมือในตัวของคุณนะคะ แล้วคุณจะทำสำเร็จด้วย แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยนะคะ อ่า ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วนะคะ ตรงนี้ Hope and Happiness ว้าว ชีวิตเป็นช่วงที่ขาขึ้นนะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ ที่จะได้ไปต่อ ที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณฝันนะคะ เป้าหมายชีวิตที่คุณต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วไปถึงเป้าหมายตรงนั้นอย่างมั่นคงนะคะ อืม ดีงามมาก ขออีกหนึ่งใบนะคะ Acceptance of Love อืม ตรงนี้นะคะ ถ้ามันมีใคร ที่ดูดีแล้วเขาอาจมาหลงรักคุณนะคะ สำหรับคนโสดนะ อาจารย์ว่าลองเปิดใจดูนะคะ ถึงแม้ว่าตอนแรกๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไทป์ฉัน ไม่ใช่สเปคฉัน หรืออะไรแบบนี้นะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดีกับคุณก็ได้ นะ เพราะว่าคุณฝันไว้เยอะเจ็ดถ้วยอะนะคะ สเปคคุณสูง ไทป์คุณสูงอะนะคะ คุณสมบัติของคนที่จะเป็นแฟนคุณมันอาจ อาจจะดู เลิศเลอ perfect มากเลยอะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลองเปิดใจนะคะ ขอให้รักเราจริงทำให้เรามีความสุขได้ นะ หรือว่าลด ลดความคาดหวังลงนิดนึงนะคะ อาจจะเจอคนที่ใช่ก็ได้นะคะ หรือ Acceptance of Love นะคะ ก็เป็นความรักของคนที่อยู่ในครอบครัว เป็นคุณพ่อ เป็นคุณแม่ ลูกๆของเรา ใครที่เขาห่วงใยในตัวเรานะคะ อาจจะเตือนเราด้วย ความเป็นห่วงความรักนะคะ อย่าทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่กลายเป็นว่าบางทีเราอาจจะเหนื่อยๆ แล้วก็รู้สึก เออ ทำไมต้องพูดซ้ำๆอะไรอย่างงี้ รู้แล้วโตแล้วอะไรแบบนี้นะคะ กลายเป็นว่าคุณไป ปฏิเสธความรักของเขาอะนะคะ ปฏิเสธความรักความห่วงใยด้วยความเข้าใจผิดๆ ไม่ดูถึงเจตนาที่เขาพูดในสิ่งที่ดีกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ Acceptance of Love มันมาได้หลายๆแง่ หลายๆมุมในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือเป็นลูกๆของเราก็ได้ ไม่ใช่แค่คนรักของเราอย่างเดียวนะ หรือเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องที่เขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆอ่ะ แต่เขาเป็นห่วงเขาหวังดีกับเรา นะคะ อ่า รับความปรารถนาดีที่จริงใจของคนอื่นๆเข้ามาไว้ในชีวิตของเราด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ